ของ
แต่ละอำเภอ
นักกีฬาทั้ง
อ่ะ
ห้าอำเภอใน
รายเขตสี่นะคะตอนนี้ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ก็วันนี้เป็นวันดีเป็นสีวันนะเป็นวันที่พวกเราชาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่นะโดยเฉพาะ ตำบลไม้ยานะอำเภอพญาเม็งรายได้ ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพแล้วก็วันนี้เป็นโอกาสดีได้อาจจะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะถือว่าเป็นครั้งแรกของอำเภอพญาเม็งรายก็เลยตื่นเต้นกันนิดหนึ่งนะฮะควบคุมวงคุณวิ รัตรายเขตสี่แล้วก็ป้ายสำนักงานฮะขบวนตุง
ตรงจากแม่บ้านนะคะจากกลุ่มแม่บ้านของ
ตุงนี้ก็เป็นธง นะเป็นธงชนิดหนึ่งนะ
ในส่วนของโซนมายาเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยเรามีส่วนร่วมทุกภาคส่วนนะคะ
ครับผม
ค่ะโดย
ก็ถือตกธงนะธงนะถ้าเป็นภาษาเหนือก็เรียกว่าตุงนะฮะอืม
ตุงนะคะสวยงามทีเดียวนะคะการแต่งกายก็สวยสดงดงามนะคะ
ครับผม
เป็นพื้นเมือง
สำหรับแม่บ้านนะคะ
ค่ะถือว่าอนุรักษ์นะคะในเรื่องของการแต่งกายนะคะติดตาม
ตาม
ค่ะ
ด้วยขบวน
ขบวนดุริยางค์จาก
ป้องตลาดนะฮะ
โรงเรียนบ้านปล้องตลาดนะคะ
โรงเรียนบ้านป้องตลาดนะ
จาก
อันนี้ก็คงจะเป็น
บ้านพี่ถือว่าเป็นบ้านพี่ของเรานะคะจากเทิง
นำ นำขบวนนักกีฬาของ
เทิงนะคะอำเภอเทิง
โซนเทิงนะเทิง
ไม่ว่าจะเป็นเทิงหนึ่งเทิงสอง
หรือเทิงสอง
ค่ะ
นะคะ
สำหรับเทิงนะคะเป็นอำเภอที่ใหญ่นะคะก็เลยแบ่งออกเป็นสองโซนนะคะโอกาสนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ในส่วนของโซนเทิงนะคะสีสัญลักษณ์ก็คือสีฟ้านะคะ ค่ะตอนนี้นะคะขบวนของอำเภอเชียงของนะคะ
ของก็คือสีแดงนะคะ สำหรับเชียงของนะคะก็โดยการนำของท่าน ท่านผอ.สว่างจองคำนะคะท่านนายกสมาคม
นะคะ
ค่ะในส่วนของอำเภอเวียงแก่นนะคะก็โดยการนำของท่านนายกพดุงยาละนะคะ ท่านนายก สมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาของ
ด้วยสีส้มสีประจำอำเภอนะคะโดยการนำของท่านผู้อำนวยการเสถียรกันวีนะคะ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะก็มีนักกีฬานะคะ
ขบวนดุริยางค์จากโรงเรียนห้วยก้างราชวิทยาโดยการนำของท่านผู้อำนวยการศักดิ์ชัยคลี่ใบนะคะกำลังนำขบวนดุริยางค์เข้าสู่สนามสวยสดงดงามนะคะ
นะคะที่กำลังเคารพท่านประธานอยู่ในขณะนี้นะคะก็เป็นขบวนนักกีฬาของอำเภอพญาเม็ง
ละเอียดนะคะไม่ทันเลยนะคะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ
จะเป็นคณะผู้บริหารนะฮะข้างหน้า บริเวณกองในการอดีตที่ผ่านมานักกีฬา
เรานะคะนี่เป็นภาพรวมนะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ
ผมนายสมดุลเจริญสุขรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ ในนามของประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬา และกีฬานักเรียน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาและกีฬานักเรียน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ในวันนี้กีฬามีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชีวิตแต่ละคน และชีวิตเป็นของบ้านเมือง ประกอบกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ห่างไกลยาเสพติด มีสมรรถนะ เหมาะสมพร้อมรองรับ เป็นประชาคมอาเซียนเพื่อเป็นการสนองพระราชดำรัส นโยบายตลอดจนเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพและความสามารถด้านกีฬา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ จึงได้จัดการแข่งขันกีฬาและกีฬานักเรียนเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สนามกีฬาโรงเรียนบ้านห้วยก้าง รัฐราชประชาสงเคราะห์ และสนามกีฬาโรงเรียนไม้ยาวิทยาคม อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ซึ่งได้ให้ความ อนุเคราะห์ ในการจัดสรรงบ ประมาณในการสนับสนุนการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ จำนวน หนึ่งล้านบาท บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ท่านเกียรติศักดิ์วันชัยธนวงศ์ประธานในพิธีกล่าวเปิดการแข่งขันและให้โอวาทแก่นักเรียนและนักกีฬาในการแข่งขันกีฬาและกีฬานักเรียน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านผู้บริหารโรงเรียน ในเขตบริหารการศึกษาเขตสี่ทุกท่าน คณะครูอาจารย์ ท่านผู้มีเกียรติ ตลอดจนนักเรียนนักกีฬาที่รักทุกๆคนกระผมเกรียงศักดิ์วันชัยธนวงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาและกรีฑานักเรียนของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตเชียงรายเขตสี่ในวันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายตระหนักเป็นอย่างยิ่งว่าการพัฒนาการศึกษาและกีฬาเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายจึงมิละเลยที่จะให้ความสำคัญทางด้านนี้โดยเฉพาะทางด้านกีฬาการกีฬาเน้นให้รู้จักการพัฒนาประสบความเจริญนึกคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาและนักกีฬาวันนี้จงเป็นนักกีฬาทีมชาติในวันหน้า บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาและกรีฑานักเรียนเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสี่จังหวัดเชียงรายณบัดนี้ขอบคุณครับ
เด็กดีพิทยาคมก็จะได้บรรเลงเพลงมหาฤกษ์มหาชัยนะครับผม
ค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะสัญลักษณ์การแข่งขันกีฬาและกรีฑานักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ของเรานะคะ
นักกีฬาฟุตบอลโรงเรียนบ้านห้วยก้างรัฐประชาสงเคราะห์
วันนี้ให้เกียรติมาเป็น
ค่ะ
นักกีฬาวิ่งคบเพลิงและก็เป็นลูกหลานบ้าน
ขอเสียงปรบมือนะคะตอนนี้ท่านคุณวิชัย
ห้วยก้างของเรานะครับผม